สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาคุณแม่เลี้ยนเนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวว่าคุณแม่เลี้ยนฝันดีแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมาจากกรุงเทพ เพิ่นอยากกินไข่มดแดงเพิ่นไปแหย่ไข่มดแดง แหย่ไข่มดแดงมาแล้วมานอนฝันค่ะท่านผู้ชม มานอนฝัน มานอนฝันว่าผีผู้ชายมาหา มาบอกเลขสิเป็นเลขดีหรือเลขตัวใดกลับไปฟัง พร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ กลับไปเบิ่งคลิปของคุณแม่เลี้ยนพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยบ่าวแอมผมยินข่าวแต่ชาวบ้านเพิ่นซาเพิ่นลือว่าคุณแม่นี่มีโชคมีลาภครับ งวดนี้ได้ตัวไหนล่ะครับคุณแม่ฝันไปจังไดแหน่อยู่บ่
โอ้ยบ่ได้พันดอกเมื่อวานนี่ไปแย่มดแดงอยากแห้งป้าจากกรุงเทพฯอยากไข่มดแดง
โอ
เลย้ไป
ครับ
แย่มดแดงค่ำๆก็ไปพ้อไข่มดแดงสามห้างแล้วมันก็มีโพ่นปวกอยู่ทางใต้นั่นโพ่นปวกกับพิษสังเกตอยู่ขนคิงลูกวัวมันโพ่นปวกมันแดงจึงคืงน่ะแนมขึ้นไปทางเทิงบัด มีสามห้างมีแต่ห้างใหญ่ๆแม่น
ไข่มดแดงนั่น โอ้ครับตัวนี้ความจริงบ่ได้ฝันบ่นี่
ตัวนี้ความจริงมันบ่ได้ฝัน
โอ้ครับเป็นจังไดอีกครับ
บัดนี้ไปแย่ก็ได้หลายติแย่ก็แย่สามหั่งแล้วโอ้ก็ได้ โอ้ได้หลายได้สองถ้วยพุ่นละสองถ้วยเกือบสามถ้วยพุ่นละ
โอ้ครับไปแย่มานั่น
แม่นแย่มาโอ้ยอยากหลายโอ้กูสมพรอยู่ตัวนี่กูได้กินอีหลีตัวนี้ว่ะไปแย่มา
อืม อาหารชั้นสูงเนาะคุณแม่เนาะ <laughs>
<laughs> อยากหลายไปก็ได้อีหลี
ครับ
บัดนี้ กินแล้วบัดนี้นอนยามมื้อแลงมาฝันบ่ฝันว่าอันนั้น เพิ่นว่าอันนั้นเพิ่นย่างมามีผู้ชายล่ะเพิ่นว่าโอ้ยมื้อวานนี่ไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
อืม
ห่วยไปเฮ็ดหยังข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดหยังใดก็เลยว่า
โอ้ย สร้างว่าแต่บาด
อันนั้นเจ้าไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่าอยู่ในโพนน่ะเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยอยากไข่มดแดงน่าเอ้ยข้อยอยากข้อยก็ไปแหย่
ครับ
มันเป็นหยังก็เลยถามเพิ่น
โอ้
โอ้ยเพิ่นว่าสิข้อยละแพงไว้ให้ลูกให้เต้าข้อยกินเพิ่นว่า
ในคุในอืมๆๆครับๆ
อันไข่มดแดงนั่นเพิ่นว่าเจ้าสมาสร้างไปเอาของข่อยแน่ เจ้ามาสร้างว่าแท้น้อบัดนี้ข่อยก็บ่ฮู้น้อข่อยก็ ขอโทษหลายๆเด้อว่าเฮ็ดจังไดข่อยอยากว่า
ครับ
ข่อยก็บ่ฮู้แล้วน้อข่อยบ่ฮู้อีหลีว่าจักสิข่อยเฮ็ดจังไดบัดนี้ข่อยบ่ฮู้ว่า
ครับ
เอาข่อยมีแนวแลกเปลี่ยนเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
ข่อยอยากแฮงเพิ่นว่า
เออ
ข่อยอยากเหล้าแฮงเพิ่นว่ากับอันนั้น
ฮ้วย
กับหัวหมูเด้อเพิ่นว่า
โอ
ข่อยอ้ยากหัวหมูสามหัวเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากหัวหมูเพิ่นว่า
นี่
สามหัวได้ข่อยสิเอาสามหัวเพิ่นว่าเหล้าขวดน้อยหนึงได้เพิ่นว่า
อืม โอ้ครับ
ข่อยอยากแห้งเพิ่นว่าเอ้า
ครับครับ
ได้ได้ได้เพิ่นว่าอันนี้ อันอย่ามาเฮ็ดหยังข่อยเด้อข่อยก็ย้านเนาะข่อยสิให้เจ้าดอกหัวหมูสามหัวก็เลยว่าน่ะ
ครับ ครับ ครับ
ข่อยอยากแห้งว่าข่อยขอโทษหลายๆว่าข่อยโอ้ยข่อยเอามากินข่อยก็แซ่บแล้วข่อยกินอิ่มแห้งว่ะ เฮ็ดจั่งใดว่าอันนั้นเจ้าอยากหัวหมูสามหัวข่อยสิไปซื้อมาให้ดอกเด้อว่า
อืม ครับ
บัดนี้ เออเพิ่นว่าจั่งซี้คันเจ้าตกลง ว่าอยากหัวหมูเนาะข่อยก็สิให้อันนั้นเด้อข่อยสิให้เลขเพิ่นว่า
เพิ่นโอ้ครับครับครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้เลขเอ้าให้ตัวไหน
เพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้อันนั้น832เพิ่นว่า
832
832ข้างบนเด้อเพิ่นว่า
โอ้อันนี้คือเพิ่
หัวเออเพิ่นอยากหัวหมูสามหัวแต่ว่าเพิ่นให้832ข้างบน
นอยากหัวหมู โอ้ครับครับครับ
อันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นให้สามโตเท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
โอ้ย
แน่เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดขนาดข้างล่างเด้สิบ่ให้บ่ก็เลยว่านั่นน่ะโอ้อย่ามาตั๋วมาอันนี้หลอกลูกเด้อว่า
อืม
อย่ามาตั๋วลูกเด้อเอาข้างล่างเมื่อไป87เพิ่นว่า
ครับ87
87เพิ่นน่ะข้างล่างนั่นเพิ่นว่า
อื มครับ
เออมึงอย่าลืมเด้อเพิ่นว่าไปนี่มึงเผาซื้อมาให้กูกินเด้อเพิ่นว่า
โอ้
บ่แม่นกินแล้วสิหนีเลยบ่ได้ใด ต้องเอาให้ลูกให้หลานเด้อว่าลูกหลานก็บ่มีว่า
อืม
เออแล้วโตนลูกแน่ว่าโอ้ยสิซื้อหัวบักใหญ่แล้วมาให้ก็ว่าน่ะ
อืมครับ
บัดนี้ก็ ว่าอันนั้นมื้อนี้พ่อเพิ่น ไปอันนั้นอยู่เพิ่นไปเอาอันนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดอันนี้ มื้ออื่นก่อน
ครับครับครับ
มื้ออื่นก่อนจะค่อยสิ
อัน
เอาไปเลี้ยงเพิ่น
โอ้สิเอาไปเลี้ยงเพิ่นเลย
สิเอาไปเลี้ยงตัวเพิ่นอยากแฮงเพิ่นให้กูกินก่อนเพิ่นว่า
โอ้ <chuckles>
คันกินก่อนคันบ่บอกคันบ่ได้ก็เฮ็ดจั่งใด
โอ
ว่าอย่ามาตั๋วลูกตั๋วหลานเด้อว่า
้ ครับอัน คือโทษหลายๆขอแทรกหน่อยเด้อครับ FC ท่านผู้ชมคือคุณแม่นี่ จะซื้อไปไหว้เพิ่นเลยบ่ครับ
ว่าสิซื้อไปเพิ่นกินแล้วเพิ่นอยากแฮงหรือเอาซ้ำหนึ่งไปให้เพิ่นกินก่อนบ่
โอ้โอ้
มื้ออื่นเอาไปอันนี้ก่อนบ่เอาไปให้เพิ่นกินก่อนบ่
ก็ แล้วแต่คุณแม่ว่าแล้วครับครับผมก็แล้วแต่คุณแม่
เพิ่นอยากเพิ่นว่า กับเหล้าขวดน้อยหนึงนี่กูอยากแฮงเพิ่นว่า
อืมคันถ้าเพิ่น
เอ้าคันอยากแฮงก็ต้องเอาไปกินละมื้อเช้าเดี๋ยวสิเตรียมท่าเตรียมโตเอาไปเลี้ยงเพิ่นเอาไปเลี้ยงอยู่พุ่นล่ะอยู่ในโพนจอมปลวกกกม่วง
เออ ครับๆๆเอาๆๆครับ
เดี๋ยวอันนี้โอ๊ยคันแม่นมีอันนี้เพิ่นมาถ่ายของน้อสิเอาไปให้เพิ่นเบิ่ง
อืม โอ้ครับๆโอ้
อยู่ใน เงาม่วงนะอยู่ใน เงาม่วง
ครับ
มื้ออื่นก็ได้
ครับๆๆๆๆเดี๋ยว
มื้ออื่นเดี๋ยวสิไปซื้อของมาถวายเพิ่นกับเหล้าขวดหนึ่ง
ครับๆๆได้ๆครับ
แล้วสิพาไปเบิ่งอยู่หม้องไปแหย่นั่นเด้อ
อืมครับๆได้ครับผม
มันมีสามทางสิบอกฮอดทางแหย่พุ่นบัดนี้มันก็มีจอมปลวกอยู่ทางใต้อุ้ยเว้ามาขนคิงลูก
ครับ ครับ
มันเป็นแดงๆน่ะ
โอ้
มันเป็นแป้นได้หม้องนั่นน่ะว่าคนบ่มีนางมีหยังแต่ว่ามันแปลนผิดสังเกตถ้าไปเบิ่งเด้อ FC เด้อมื้ออื่นถ้าเพิ่นอันนี้เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปเบิ่ง
ครับๆอัน ครับ เดี๋ยวๆๆคุณแม่ อันจอมปลวกมันเป็นสีแดงบ่
ว่าแดงก็คือแดงอยู่ได้แต่ว่ามันแปลนหม้องนั่นแต่ว่ามีคนนั่งเลยมันแปลนผิดสังเกตนะ
อืม โอ้ โอ้ครับๆแม่นแม่นแม่นอยู่
เว้ามากก็ขนคิงลูกเนาะ โอ้ยสาธุเด้ออย่าสุดตัวลูกตัวหลานเด้ออย่าตัว
อืม
FC ผู้ขาเด้อสาธุ
เพิ่นมาบอกตัวใดก่อครับคุณแม่
เพิ่นมาบอก832แต่ว่าเอ้ากะซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเว้าคือเพิ่นอยากแฮงนั่นอันนั้นเลขล่างนั่น87เพิ่นว่าเอ้า87เพิ่นว่า
ครับ นำเลย
นำเด้อโอ้ยอย่ามาตั๋วลูกเด้อว่ะ
โอ้ อันครับขอแทรกหน่อยเด้อคุณแม่อย่าว่า FC เด้อท่านผู้ชมเนาะครับอัน คุณแม่ไปแหย่ไข่มดแดงนี่มันเป็นความจริง
แหย่ไข่มดแดงนี่มาอยากแฮงมาแต่กรุงเทพนี่บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
มันเป็นความจริง แต่ว่าไปแหย่ยามมื้อแลงมาเนี่ยมาฝัน
อืม กลับมาแล้วจั่งมานอนฝัน
กลับมามานอนฝันโอ้ยคุณ6
โอ้ครับ
ทุ่มสิเข้าตี 1 พอดี
อืมครับๆอืม
นอนก็บ่หลับเลยมันเป็นกระวนกระวายพอแต่เสือบลงไป
ครับ
ฝันเลย ผู้ชายนั่นเสื้อสีเขียวๆดอกแขนสั้น
อืม
แต่ว่าเห็นพ่อหมูมุ้ยมาใหม่แต่ว่าให้เห็นแห้งบ่เห็นแห้ง
อือ
แต่ว่าคนอยู่ประมาณ60กว่าปีนี่แหละ
อืมเป็นผู้เฒ่า
คนน่ะ เป็นผู้เฒ่า แต่ว่ามาเรื่อยอยู่มาบอกเฮาเรื่อยอยู่ บอกเฮาเรื่อยลางเทื่อก็มาบอกว่าเป็นโตเอามึงซื้อเอาเด้อ12ปีกายนี่ถือข้างล่างเต็มๆลางเทื่อก็
อืม อืมแต่ อืมครับอา
บอกถือเรื่อย
โอ้ครับ
แต่ว่าบ่มาบ่ให้เห็นโตได้บ่ปรากฏให้เห็นโต
แต่อืม
มาให้เห็นแต่เสียงซื่อๆ
แต่บ่รู้ว่ามันผีอยู่หม้องใด
แต่บ่ฮู้ว่าผีอยู่หม้องใดแต่ได้ยินเสียงว่าเสียงผู้ชายแต่หั้งบ่ค่อยได้ซื้อนะมันบ่มีเวลาซื้อ
โอ้ โอ้ครับๆ
บ่ค่อยได้ซื้อลางเทื่อก็ฝันก็ซื้ออยู่คันฝันนี่อยากคิ้วแน่ก็ซื้อนะ
ครับๆ
เพราะว่าฝันตัวนี้มันคิ้วมาตลอดก็เลยซื้อ้
โอ ครับๆๆก็
ก็เลยซื้อนำก็บ่พลาดได้ส่วนพลาดนี่สิน้อยแฮงที่สุด
ว่าครับอืม
แต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ไปซื้ออันนี้มาก่อนนะซื้อมาให้เพิ่นกินก่อน
ก็จะอืม
เพราะเพิ่ นหิวสิแม่นหิวแฮงนะ
โอ้ครับๆแม่นๆหิวแรง
สิหิวคักล่ะ นี่ยังคือฮอดอยู่ห้อยๆอยู่เด้เดี๋ยวนี้
เออ <chuckles> ครับเนาะครับเนาะโอ้
คือฮอดอยู่ห้อยๆอยู่คืออยู่ห้อยๆอยู่นี่อยากก็สิคือเฮาอยากนั่นล่ะ
แม่นๆคือเราอยากข้าวอยากอันนั้นอันนี้นี่ล่ะ
เออสิคือเฮาอยากนั่นล่ะ
ครับคือคุณแม่อยากไข่มดแดงนี่เนาะ <chuckles>
เออ อยากแฮงไข่มดแดงเราก็สิอยากคือกันแต่ว่าเราสิอยากเหล้าล่ะเราสิอยากเหล้ากับ
เลาก็สิอยาก เออ
เราอยากแฮงตัวนี้ล่ะเราสิอยากตัวนี้
อืม832 832นี่เนาะอันคุณแม่คันถ้าไปเฮ็ดไปเลี้ยงล่ะสิบ่ไปทางอื่นอีกบ่ล่ะฮึ
832 บ่เราอยากแฮงเอาไปเรากินก่อนจักหน่อย
บ่ต้องเอาหลายบ่ต้องเอาหลาย
บัดนี้บัดคันแม่น บ่เอาหลายคันแม่นได้นี่สิโอ้ยสิเลี้ยงอย่างคักเลยแล้วแต่ว่าสิเอาไปให้เรากินก่อนเพราะเรามีแฮงเราอยาก
เออๆ ครับ ครับๆๆ
ก็สิคือข่อยอยากมดแดงนั่นล่ะเออ
<chuckles> แม่นๆ
อยากแฮงก็สิคือเฮาอยากไข่มดแดงนี่ล่ะเบาแอม
ครับ
ก็สิจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปเลากินก่อนจักเล็กจักน้อยคันถูกนี่สิเลี้ยงบักอย่างใหญ่เลย
ครับ
สิให้กินโอ๊ยสิบบั้นซ่าห้าบั้นลือพู้นแหล้วคันออกตัวนี้
โอ้ ครับครับ
เลาอยากไปเลากินก่อนแต่เราก็ยังอยากคักเนาะอยากจนน้ำลายไหล
แม่นอยู่ ครับแม่นอยู่ครับ
มาค่ำๆก็ได้
อืม
ไปเลยแล้วอยากแรง
ได้จักถ้วยล่ะครับคุณแม่ไปแหย่
ได้เกือบ3ถ้วยไข่มดแดง3รังโอ้โหไข่คักแต่ว่าผิดสังเกตไข่
โอ้ โอ้ยหางใหญ่ อืมไข่ดก
ไข่คักเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปเลี้ยงมื้ออื่นนี่ล่ะเดี๋ยวสิ เบิ่งเดี๋ยวสิเอาไข่ให้เบิ่งมันมีอยู่ 3ไข่
แหย่อีกเลยบ่ครับ <laughs>
สิเอาให้เบิ่งนะสิชี้ให้เบิ่งไข่มันน่ะ
โอ้สิสิให้เบิ่งครับครับ
ไข่คักแต่ว่าต้นแถวอื่นน่ะบ่ไข่ปานใดมีต้นนี่มันไข่มันเคยไข่นะ
ครับครับ ครับครับครับโอ้
ต้นนี่เนี่ยมันเคยไข่ตลอด
ครับ
คันต้นใดไข่มันคือไข่เดะคันต้นใดบ่ไข่นี่ ปีใดก็บ่ไข่แต่ต้นนี่นี่ไข่เลี้ยง
อืม
ลูกเลี้ยงหลานมาตลอดไข่มดแดงต้นนี่
ครับครับ ครับครับโอ้ ครับผม ก็ฟังเบิ่งไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขของคุณแม่เลี่ยนครับ832 832เลข2ตัวก็คือ87เนาะครับเนาะงวดวันที่16มีนาคมนี่แหละครับ เป็นผีนะเจ้าที่พระยักษ์คุณแม่เนาะ
ย้านอยู่แต่ว่าไปแหย่เทื่อใดก็ขนคิงลุกเดะ
เจ้า โอ้ขนคิงลุกตลอด
แหย่มาได้4-5 ปี6 ปีน่ะ
ครับ
แหย่เทื่อใดก็ได้กินเทื่อนั้น
ครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาตลอดเลี้ยง ลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงผัวเลี้ยงญาติโกโหติกามาตลอดนี่แหย่เทื่อใดก็ได้กินเทื่อนั้นบ่มีพลาดมดแดง
อืม ห้างนี่
เพราะว่ามดแดงอันนี้ในโพนนั่นน่ะ
แถวนี้ <chuckles> เนาะครับเนาะ
ในต้นนั่น
โอ้ย ให้เข้าเด้อก็แต่ก็อย่าหันเพิ่งเลี้ยงหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เราอยากไปเรากินแหน่จักหน่อย
ได้ ได้กินผัดสิบ่เข้าไปในกองสลากอีกซะล่ะ <chuckles>
โอ้ยไปอยู่ดอกเราอยากแห้งให้เรากินแหน่เราก็สิ
เออครับครับครับก็ ครับ
เราสิกินใหญ่พุ่นล่ะถ้า กินบัดใหญ่พุ่นล่ะ
อืม ครับครับครับ ก็
เราอยากคือเราอยากมดแดงนั่นล่ะคือเห็นความอยากเนาะ
ครับผม ครับ
จักสิว่าจั่งใด
ครับก็ มีหยังอีกอยู่บ่ครับคุณแม่
ก็มีแค่นี้แล้ว
อืมครับก็832นี่เนาะ
832
ครับล่าง
ล่างก็87
ล่าง87เด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
ค่ะทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณแม่เลี้ยนหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆขอบคุณค่ะ คุณแม่ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวสิเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เลี้ยนค่ะ คุณแม่เลี้ยนเพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นอยากกินไข่มดแดง เพิ่นก็ไปแหย่ แหย่แล้วกลับมาเพิ่นมานอนฝัน ว่าผีผู้ชายมาหา ผีผู้ชายมาหา หวงไข่มดแดงว่าซั่น เพิ่นอยากกินหัวหมู หัวหมูสามหัว เหล้าขาวหนึ่งขวดว่าซั่น คุณแม่เรียนก็ว่าเดี๋ยวเสียวให้อยากได้หยัง เพิ่นก็เอาเลขบอกคุณแม่เรียนเนาะค่ะเนาะ ให้โชคคุณแม่เรียน832 832 87 87ประจำงวดวันที่16มีนาคมพศ2565เนาะค่ะเนาะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันหมานเฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีค่ะ